สองรอที่เกิดจากความเชื่อหลังจากที่เราเชื่อแล้วมีรอเรืออยู่สองตัวที่เราต้องเชื่อ วันนี้เราจะมาดูกันในกาลาเทียบทที่ห้าข้อหกถึงข้อเจ็ดถ้าพี่น้องจะดูจนจบพี่น้องจะได้รับคำตอบว่าหลังจากเชื่อแล้วเราจะต้องรออะไรโอเคถ้าพี่น้องดูได้จนถึงแค่จุดนี้ก็พี่น้องก็เข้าไปดูต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือที่เม้นแรกหรือโอเคที่หน้าเฟซของผม สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ช่วงนี้หัวข้อเราคือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัมซึ่งพันธสัญญาอับราฮัมนั้นเป็นโอเคเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมด เป็นพันธสัญญาที่มาก่อนพันธสัญญาเดิมโอเคพันธสัญญาอับราฮัมเป็นพันธสัญญาเดิมกว่ามาก่อนธรรมบัญญัติสี่ร้อยสามสิบปีวันนี้เราจะมาดูกันในกาลาเทียบทที่ห้าข้อห้าถึงหกให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับในกาลาเทียบทที่ห้าข้อห้า โอเคในบริบทเนี่ยจริงๆในบริบท ข้อสี่เนี่ยพูดว่าใครก็ตามที่ปรารถนาจะเป็นคนชอบธรรม โดยธรรมบัญญัติก็ ขาดจากพระคริสต์และหล่นพ้นพระคุณก็คือเป็นเรื่องของความชอบธรรมดูนะข้อห้าบอกว่าเพราะผ่านทางพระวิญญาณโดยความเชื่อถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยในกาลาเทียบทที่สาม ข้อสองข้อสามและข้อห้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เมื่อเริ่มต้นเชื่อเนี่ยก็ได้รับพระวิญญาณหรือว่าเริ่มด้วยพระวิญญาณ ซึ่งก็คือการเริ่มต้นเชื่อในข่าวประเสริฐในพระกิตติคุณและทำให้ได้รับพระวิญญาณโอเคโดยผ่านทางความเชื่อและข้อโปรยการทำงานของพระวิญญาณนั้นพระคัมภีร์บอกว่าพวกเราซึ่งจริงๆก็คือผู้ที่เชื่อก็รอคอยความหวังแห่งความชอบธรรมโอเครอแรกคือรอคอยความหวังแห่งความชอบธรรมสิ่งที่เราจำเป็นต้องถามบางคนที่รู้ว่ามีจะถามแบบนี้เอ้าตกลงเรายังไม่ชอบธรรมเหรอเพราะโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งบอกว่าเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อซึ่งจริงๆก็คือเราเป็นคนชอบธรรมแล้ว รวมทั้ง ก่อนหน้านั้นข้อหนึ่งในโรมบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าเนี่ยบอกว่าเออ พระเยซูเนี่ยสิ้นพระชนเพราะความบาปของเราและพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนเพราะความชอบธรรมของเราพูดง่ายๆคือพระเยซูเนี่ยตายเนื่องจากความบาปครับและพระองค์ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เราได้รับความชอบธรรมนั้นฉะนั้นพระคัมภีร์สอนอย่างชัดเจนว่าโดยความเป็นจริงแล้วผู้เชื่อเป็นคนชอบธรรมฉะนั้น ในตอนนี้เปาโลพูดอะไรเมื่อเขาบอกว่ารอคอยความหวังแห่งความชอบธรรมฟังนะครับอันนี้เป็นความชอบธรรมในอนาคตความชอบธรรมที่เราได้รับทันทีที่เราเชื่อนั้นเป็นความชอบธรรมในวิญญาณ ใช่ครับปัจจุบันนี้วิญญาณของผู้ที่เชื่อนั้นสมบูรณ์ทันทีฮิบรูบทที่สิบสองข้อยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่โอเคเพราะว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกันหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเอ็ดหมายถึงวิญญาณเดียวกันกับ Jesus Christ ฉะนั้นโดยความเป็นจริงเนี่ย โอเควิญญาณของเราเนี่ยชอบธรรมแล้วแต่ในตอนนี้ก็พูดถึง ความชอบธรรมที่ร่างกายครับมันเป็นอันเดียวกันกับโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดซึ่งพูดถึงความหวังแห่งพระสิริอ่ะก็คือในเวลานั้นเนี่ยเราจะมีกายใหม่โอเค พี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่ามนุษย์เนี่ยโอเคพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริ ก็คือเมื่อมนุษย์ทำบาปเนี่ยมนุษย์ตกจากพระสิริพี่น้องเข้าใจไหมครับแต่เมื่อเราเริ่มเชื่อเชื่อปุ๊บเนี่ยเราเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริทันทีที่เราเชื่อแต่เราไปถึงความหวังแห่งพระสิริซึ่งหมายถึงการเหมือนพระเยซูเป๊ะ โอเคในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาฉะนั้นความหวังแห่งความชอบธรรมเนี่ยคือความหวังแห่งพระสิริก็คือการที่กายของเรานั้นเป็นกายของคนชอบธรรมอย่างแท้จริงเหมือน Jesus Christ เป๊ะซึ่งสิ่งนี้พูดในโอเคโรมบทที่ห้าข้อสองแล้วก็โรมบทที่แปดข้อสิบเอ็ดเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของการที่เรามีกายใหม่โอเคซึ่งถ้าพี่น้องดูเนี่ยพี่น้องจะรู้ว่าในโรมบทที่แปดข้อสิบเอ็ดเนี่ยก็จะพูดทำนองว่าจริงๆเราเป็นลูกแล้วในฝ่ายวิญญาณแต่เมื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลงเราได้รับการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นลูกความหมายคือร่างกายเหมือนพระบุตรของพระเจ้าก็คือร่างกายแห่งพระสิริคือร่างกายที่ชอบธรรมโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสองถึงข้อสามก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาเราจะเป็นเหมือนพระองค์ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อแล้วโอเคโดยผ่านทางพระวิญญาณโดยผ่านทางการงานของพระวิญญาณโดยการเชื่อในข่าวประเสริฐแท้นั้น สิ่งที่เรารอในอนาคตก็คือรอคอยความหวังแห่งความชอบธรรมก็คือการที่ร่างกายของเรานั้นเปลี่ยน เป็นชอบธรรมทุกประการแต่ตอนนี้วิญญาณชอบธรรมแล้วให้ผมได้ยินพูดว่า ต่อไป ข้อบอกว่าเพราะเพราะหาเป็นเหตุเป็นเหตุผลนะเพราะใน Jesus Christ นั้นพี่น้องที่รักถ้าใครได้รับการฝึกฝนก็จะพูดทันทีว่านี่คือบัพติศมาใช่ครับเมื่อเราบัพติศมาเข้าไปใน Jesus Christ เมื่อเราเชื่อใน Jesus Christ นั้นพระคัมภีร์บอกว่าการเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดพี่น้องชัดเจนไหมครับโอเคบางคนที่ยิวโปยิวมากๆเนี่ยในที่สุดแล้วเขาเลยไม่มีทางเลี่ยงเขาจะเต็นต้องมาโจมตีแล้วบอกว่าข้อเขียนของเปาโลนั้นไม่ใช่พระคำซึ่งผิดครับพระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้าสิ่งที่เปาโลเขียนนั้นมาจากพระเจ้าและเปาโลเขียนชัดเจนครับว่าการเข้าสุนัตหรือไม่ โอเคไม่เข้าสุนัตก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่มีความแตกต่างใช่ครับถ้าพี่น้องย้อนไปดูในบทที่สามข้อยี่สิบแปดเนี่ยเปาโลจะพูดชัดเลยว่าเมื่อเราอยู่ใน Jesus Christ นั้นไม่มียิวหรือต่างชาตินั่นแหละสุนัตหรือไม่สุนัตไม่มีทาสหรือไทโอเคไม่มีชายหรือหญิงพูดง่ายๆคือเมื่อเราอยู่ใน Jesus Christ ไม่มีความแตกต่างทางสถานภาพอะไรเลยครับไม่สำคัญโอเคสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่สำคัญและอะไรสำคัญอ่านดูต่อไปบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพี่น้องไปดูนะในบทที่หกข้อสิบห้ากาลาเทียเนี่ยรวมทั้งหนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบเก้าเนี่ยก็ยืนยันครับว่าการเข้าสุนัตไม่สำคัญพี่น้องเห็นยังมีพยานสองสามปากเรียบร้อยฉะนั้นเราจำเป็นต้องยืนยันจริงๆครับว่าการเข้าสุนัตไม่มีความสำคัญ ใครก็ตามที่มาสอนว่าการเข้าสุนัตสำคัญคือการสอนที่ขัดกับพระคำของพระเจ้าแล้วเป็นบาปที่ต้องกลับใจเพราะพระคัมภีร์เขียนชัดเจนว่าเมื่อคุณอยู่ใน Jesus Christ เมื่อคุณเชื่อใน Jesus Christ แล้วแม้ว่าคุณจะเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตก็ไม่เป็นไม่เป็นไม่เกิดประโยชน์อะไรพูดง่ายๆคือผู้เชื่อยิวกับผู้เชื่อต่างชาติไม่มีความแตกต่างครับฉะนั้นไม่มีความจำเป็นว่าผู้เชื่อต่างชาติจำเป็นต้องไปขลิบถ้าไม่ขลิบแล้วจะเป็นประชากรประเภทสองจะไม่ได้รับพระพรเต็มที่ไม่จริงตามพระคำของพระเจ้าดูปากผมไม่จริงโอเคดูต่อไปครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าแต่ความเชื่อ ซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำผ่านทางความรักนั้นสำคัญพี่น้องเห็นยังตรงนี้ต่างหากครับที่สำคัญเห็นยังเมื่อเราเชื่อแล้วโอเคสิ่งที่เราต้องทำรอในอนาคตคือความหวังแห่งความชอบธรรม หมายถึงร่างกายของเราโอเคที่จะเปลี่ยนเป็นคนชอบธรรมแต่ปัจจุบันนี้วิญญาณชอบธรรมเรียบร้อยโอเค และอันที่สองคือ ความรักครับซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำพี่น้องเข้าใจไหมความเชื่อแท้อย่างที่ยากอบบอกความเชื่อแท้ไม่ใช่เป็นการพูดแต่ปากว่าเชื่อด้วยครับ โอเคหนึ่งยอห์นก็บอกอย่างนั้นใช่ไหมอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากแต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงพูดง่ายๆคือความเชื่อที่แท้นั้นโอเคมันจะแสดงออกเป็นความรักครับซึ่งถ้าพี่น้องไปดูอ๋อนี่ใส่ผิดนะนี่ไม่ใช่หนึ่งนั้นนี่ต้องเป็นข้อสองอันเนี้ย เป็นแก่นแท้ของพันธสัญญาใหม่พี่น้องที่รักถ้าพี่น้องไปดูในโรมบทที่สิบสามข้อแปดถึงข้อสิบเนี่ยก็จะบอกว่า โอเคสิ่งที่สรุปธรรมบัญญัติทั้งหมดก็คือความรักฟังนะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงให้กลับไปทำตามธรรมบัญญัติพูดอย่างนี้คือพูดธรรมบัญญัติสนับสนุนว่าโดยความเป็นจริงแล้วพันธสัญญาใหม่สรุปด้วยความรักฉะนั้นเมื่อเราเชื่อพระเจ้าสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ ความเชื่อซึ่งแสดงออกเป็นความรักซึ่งสิ่งนี้สอดคล้องกับข้อสิบสามที่เราเรียนเมื่อวานพี่น้องจำได้ป่ะข้อที่เราเรียนเมื่อวานเนี่ยที่ที่บอกว่า อ่าขอเพียงแต่อย่า ปล่อยตัวทำเนื้อหนังแต่ให้รับใช้กันและกันด้วยความรักฉะนั้นพี่น้องจะจำไว้ว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วโอเคเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยโดยความเชื่อแท้ในในพระกิตติคุณสองรอที่เราทำคือหนึ่งรอสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็คือความหวังแห่งความชอบธรรมคือการที่ร่างกายเราเปลี่ยนเหมือนคนชอบธรรมแต่ฟังนะครับสิ่งที่เราจะเป็นต้องทำเพื่อเราจะถึงโอกาสนั้นคือเราต้องมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อ เออเราต้องเชื่อในข่าวประเสริฐแท้และเราจะต้องไม่เชื่อใน การทำตามธรรมบัญญัติหรือโอเคการเข้าสุนัตไม่จริงเลยเพราะว่าบริบทได้พูดเรียบร้อยแล้วว่าใครก็ตามที่ปรารถนาจะเป็นคนชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติซึ่งหมายถึงทั้งเริ่มเป็นคนชอบธรรมและรักษา ความชอบธรรมก็ ขาดจากพระคริสต์หล่นพ้นพระคุณพูดง่ายๆคือเพื่อเราจะมีร่างกายของเราซึ่งชอบธรรม ซึ่งปัจจุบันนี้วิญญาณชอบธรรมไปแล้วเพื่อจะถึงจุดนั้นได้เราต้องมั่นใจในความรอดเราต้องมั่นคงในความเชื่อต้องไม่กลับไปทำตามธรรมบัญญัติหรือหลักศาสนาอะไรต่างๆเราต้องยึดมั่นอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าและข้อที่สอง ชีวิตที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้โอเคสำแดงความเชื่อแท้ออกมาด้วยความรักครับโดยเฉพาะความรักที่มีต่อพี่น้องการปฏิบัติรับใช้พี่น้องโอเคการปฏิบัติรับใช้พระเจ้ารวมทั้งการปฏิบัติรับใช้คนที่ไม่เชื่อด้วยการเป่าประกาศข่าวประเสริฐด้วยการสำแดงความรักจำไว้ว่าโอเคเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาใหม่ไม่ใช่แบบไม่มีกฎเกณฑ์อะไรๆใช่เราไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติแต่เราเข้ามาอยู่ในพันธสัญญาใหม่ดำเนินชีวิตอยู่ใต้พันธสัญญาใหม่คือดำเนินชีวิตอยู่ในความรักซึ่งตรงเนี้ยพระคัมภีร์พูดชัดเจนเลยว่าสำคัญพี่น้องเห็นยัง ความเชื่อซึ่งแสดงออกเป็นการกระทำผ่านทางความรักนั้นสำคัญพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าเมื่อเราสำแดงสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อจะรอดแต่เราทำเพราะรอดแล้วเราทำเพราะว่าเรารักพระเจ้าเราทำเพราะว่าพระเจ้าสอนให้เรารักคนอื่นเราทำเพราะว่าพระเจ้าเป็นความรักฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็นความรักและดำเนินชีวิตในความรัก ดังนั้นอย่าลืมโอเค เมื่อเราเชื่อแล้ว สองรอ ที่จะต้องเกิดขึ้นคืออันหนึ่งรอความชอบธรรมที่เกิดขึ้นที่ร่างกายของเราแต่ปัจจุบันนี้รักษาความเชื่อไว้รักษาความเชื่อในข่าวประเสริฐแท้กับสองครับ ปัจจุบันนี้สำแดงความรักต่อพระเจ้าต่อคนอื่นต่อคนที่ยังไม่เชื่อโอเคสำแดงความเชื่อออกมาเป็นความรักให้ผมได้ยินพูดว่าเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างโอเคเขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่ารักประเทศไทยในหนึ่ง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 ก็คือภายในสามปี คือปีสองพันยี่สิบแปดนั้นมีความสำคัญคือจะครบรอบโอเคโปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยสองร้อยปีเราตั้งใจจะแสดงความรักต่อพระเจ้าด้วยเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกคือมีผู้เชื่อแท้หนึ่งล้านคนฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาอะไรก็ตามรวมทั้งศาสนาคริสต์ตกนรกครับ โอเคความรอดหรือการหลุดพ้นจาก บึงไฟนรกหรือว่าพี่น้องจะบอกหลุดพ้นจากกฎแห่งกรรมหรืออะไรก็ตามการไปสวรรค์นั้น ขึ้นอยู่กับการเชื่อในตัวบุคคลคือเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าครับที่มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้นถ้าคุณเชื่อแบบนี้อ่าคุณเป็นหนึ่งในจำนวนห้าหกแสนคนที่เชื่อถูกต้องจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อเพราะว่าถ้าคุณรักษาความเชื่ออย่างนี้ไว้จนถึงที่สุด โอเคคุณจะมีร่างกายของคนชอบธรรมคุณจะมีกายใหม่ ที่สำคัญปัจจุบันดำเนินชีวิตด้วยความรักให้ผมได้ยินพูดว่า หนึ่งหนึ่งตัวที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามคือ โอเคมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีผู้เชื่อหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อแท้หนึ่งล้านในปีสองพันยี่สิบแปด โอเคนั่นเป็นสิ่งที่ เราตั้งใจนะเป็นแผนแต่ให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะครอบครองด้วยการเข้าใจพันธสัญญาอับราฮัม เราจะรู้ถึงความจริงข้อนี้โอเคจริงๆแล้วตอนนี้เมื่อเขาพูดถึงเข้าสุนัตนั้นเขาหมายถึงอะไร เขาหมายถึงการเป็นคนชอบธรรม โอเคพยายามเป็นคนชอบธรรมโดยธรรมบัญญัติครับ พี่น้องต้องไม่ไปถึงเรื่องนั้นเด็ดขาดให้รู้ไว้ว่าโอเคธรรมบัญญัตินั้นเป็นแค่บทเฉพาะการของพันธสัญญาอับราฮัมพระเจ้าสัญญาพันธสัญญาครับอับราฮัมกับอับราฮัมแล้วก็พงศ์พันธุ์คนเดียวคือพระเยซูคริสต์ เมื่อพงศ์พันธุ์มาถึงธรรมบัญญัติซึ่งเป็นบทเฉพาะการรอพงศ์พันธุ์มาก็เป็นอันยกเลิกและปัจจุบันนี้เราที่เชื่อในพระเยซูคริสต์บัพติศมาจุ่มเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกันฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บธรรมบัญญัติก็บรรลุวัตถุประสงค์จึงไม่มีผลบังคับใช้ไม่มีผลที่จะสั่งให้เราทำหรือไม่ทำอะไร ใช่ครับนั่นคือคำสอนที่ถูกต้องพรุ่งนี้พี่น้องมาฟังต่อมันจะยิ่งชัดเจนเลยโอเคมาฟังต่อพี่น้องจะยิ่งเข้าใจฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่ออย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติเพราะพี่น้องไปฟังคำสอนเมื่อวานก็ได้โอเค แรงที่สุดของการไปที่ธรรมบัญญัติคือพยายามทำตามธรรมบัญญัติ โอเคเพื่อที่จะรักษา การเป็นคนชอบธรรมไม่รอดเลยครับพี่น้องหล่นจากพระคริสต์ขาดขาดจากพระคุณไม่ได้ทำเพื่อความรอดแต่ทำคิดว่าพระเจ้าต้องการให้ทำล่วงประเวณีและเล่นชู้พี่น้องไปดูในเม้นแรกครับ พี่น้องจะเห็นว่าจริงๆแล้วธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าเนี่ยถูกมารซึ่งเป็นพ่อแห่งการมุสาบิดาแห่งคอลเซ็นเตอร์บิดครับ โอเคมารเข้ามาบิดเหมือนกับที่มันบิดอย่างอื่นให้ผิดวัตถุประสงค์ปัจจุบันนี้สิ่งที่มันบิดมากที่สุดและหลอกมาเกือบ สองพัน ปีคือธรรมบัญญัติครับ มันหลอกผู้เชื่อโอเคมันหลอกเนียนๆว่าเออจริงอยู่เรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ โอเคแต่มันหลังจากนั้นมันหลอกว่า แต่รอดแล้วพระเจ้าต้องการทำตามธรรมบัญญัตินั่นแหละครับอุบายของมารนั่นมาจากวิญญาณชั่วนั่นคือข่าวประเสริฐอื่นนั่นคือสิ่งที่เปาโลต่อต้านพรุ่งนี้มาดูพี่น้องจะชัดเจนโอเคคือนั่นไม่จริงเลยครับคริสเตียนคนไหนก็ตามถ้ากลับไปทำตามธรรมบัญญัติเพื่อรักษาความชอบธรรมไม่รอดครับสูญเสียความรอดคริสเตียนคนไหนก็ตามทำตามธรรมบัญญัติเพราะ ไม่เกี่ยวข้องกับความรอดเพราะเชื่อว่าพระเจ้าต้องให้ทำนั่นก็ล่วงประเวณีและเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับ Jesus Christ พี่น้องไปดูในเมนแรกผมได้สอนอย่างชัดเจน สองสาม ข้อจริงๆแล้วเปาโลได้เขียนเรื่องนี้แต่คริสเตียนส่วนใหญ่โดนหลอกเนื่องจากไม่เว้นพวกครูอาจารย์ไม่เว้นมาร์ตินลูเทอร์จอห์นเควินเพราะว่ามารเป็นพ่อแห่งการมุสาเป็นบิดาคอลเซ็นเตอร์มันบิดเบือนครับพี่น้องไปฟังด้วยใจที่เปิดพี่น้องจะเข้าใจแล้วออกมาเพราะว่าถ้าเราออกมาแล้วดำเนินชีวิตอยู่ในโอเคข่าวประเสริฐแท้ไม่ผสม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเต็มไปด้วยหมายสำคัญกับอัศจรรย์คำอธิษฐานจะเต็มไปด้วยรับด้วยคำตอบจะไม่มีความเบื่อหน่ายถ้าพี่น้องตกอยู่ในภาวะที่เชื่อพระเจ้านานๆและเบื่อหน่ายนั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่พี่น้องได้ยินเป็นข่าวประเสริฐอื่น มันได้ผสมธรรมบัญญัติลงไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นจำเป็นต้องออกมาจากสิ่งเหล่านี้ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาละให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ขอบาหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าพี่น้องได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอน โอนมาบาทหนึ่ง โอนมาอย่างน้อยบาทหนึ่งโอเคแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์แล้วโอนกลับไปที่คุณ พี่น้องที่รักครับ กาลาเทียบทที่หกข้อหกพระคัมภีร์บอกว่าให้ผู้ที่รับคำสอนแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้กับผู้ที่สอนตนฉะนั้นถ้าผมสอนคุณคุณได้รับพระพรอย่างน้อยโอนมาเป็นเพื่อนร่วมงานกันโอเคอธิษฐานเผื่อผมหนึ่งนาทีอวยพรผมให้เต็มไปด้วยความเข้าใจให้สอนอย่างชัดเจนสอนพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้อง รวมทั้งหกโมงสี่สิบห้าเนี่ยคำสอนเพลงนมัสการจะมาโอเคอีกหน่อยถ้าเรามีคนเยอะพอเราจะเปิดดูพร้อมกันแต่พี่น้องต้องตั้งใจที่จะมาดูอย่างน้อยมาดูพร้อมกันสักสิบคนโอเคผมก็จะดูพร้อมกันกับพวกเราถ้าพวกเรามีหามาได้ถึงสิบคนพี่น้องที่รักครับฉะนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานการอธิษฐานเพื่อผมถวายโอเคอย่างน้อยหนึ่งบาทนั่นแหละโอเคแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์โอนกลับไปแล้วก็ ให้พี่น้องคริสเตียนช่วยกันใครดูแลกลุ่มต่างๆในเฟซในไลน์เนี่ยอยากจะช่วยผมให้ติดต่อมารวมทั้งมีความสามารถต่างๆอยากจะร่วมรับใช้ติดต่อมาเพราะตอนเนี้ย ทีมงานหลักๆก็มีผมแค่คนเดียวแล้วก็มีบางคนที่สัตย์ซื่อในการช่วยแชร์ผมต้องการคนช่วยแชร์เพื่อจะแพร่กระจายคำสอนที่ถูกต้องพี่น้องที่รักให้เราช่วยกันทำให้ โอเคประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราอ่าพี่น้องที่รักอย่าลืมนะอย่าลืมไปฟังเพลงนมัสการด้วยพระเจ้ารอเราอย่ารอพระเจ้าความคิดเรื่องการรอพระเจ้าเป็นผลจากการผสมพันธสัญญาเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องปัจจุบันนี้เราเต็มไปด้วยพระวิญญาณและคำสั่งออกมาชัดเจนไม่มีคำสั่งเรื่องการรออีกต่อไปการรอมีแต่สาวกยุคแรกขณะที่พระวิญญาณมาปัจจุบันนี้พระวิญญาณมาเรียบร้อยและไม่ได้กลับไปและเรามีหน้าที่นั้นที่จะทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและออกไปด้วยความเชื่อให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคตั้งใจที่จะมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาอธิษฐานแบบผมผมกำลังจะทำให้ช่องใน YouTube นั้นมีหลักสูตรที่ชัดเจนตั้งแต่การยังไม่เชื่อการตอบคำถามการสร้างผู้เชื่อใหม่รวมทั้งการสอนเป็นคอร์สที่ชัดเจนเช่นการรักษาโรคเออหรือว่าการ คนที่ถูกสร้างใหม่รวมทั้งแก้ไขความเข้าใจเรื่องต่างๆอธิษฐานแบบผมที่จะมีความชัดเจนเรื่องนี้แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันโอเคเข้ามาแล้วอธิษฐานก็เข้ามาแล้วฟังจัดเวลาฟัง หกโมงสี่สิบห้า หนึ่งทุ่มให้เรากลับมาติดพระคำของพระเจ้าและจำเริญขึ้นพรุ่งนี้มาฟังจะยิ่งชัดเจนกว่านี้ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทพระเยซูเป็นคน ร้องขอเป็นคนบอกให้เราทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงเราฉะนั้น การทำมหาสนิททุกวันวันละครั้งเนี่ย ถือว่าน้อยที่สุดแล้วระลึกถึงพระองค์พระองค์สั่งผมเป่าประกาศว่าเราได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์โอเคเราได้ตายจากชีวิตเดิมคือคนบาป ลูกของมารเราได้ตายจากสภาพนั้นฟื้นมาเป็นลูกของพระเจ้าฟื้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ทั้งหมดที่เป็นของ Jesus Christ เป็นของเรา เราซึ่งเป็นผู้เชื่อทำกิจเหมือนและกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าโอเคแล้วปัจจุบันนี้เราดำเนินชีวิตอยู่ในข่าวประเสริฐแท้ดำเนินชีวิตด้วยความรักแล้วก็รอคอยความชอบธรรมที่เกิดขึ้นที่ร่างกายคือความหวังแห่งพระสิริให้ผมป่าประกาศสิ่งนี้ในนาม Jesus Christ เอเมน พระเลขพูดสิ่งดีเพื่อเราโอเคพี่น้องที่รักมี request มีสิ่งอะไรที่ต้องการ เข้าไปเขียนและช่วยกันกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมใครเข้าไปก็เขาเขียนอะไรก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อให้อัลกอริทึมให้ เอ ไอ เนี่ยเปิดการมองเห็นเพื่อให้ข่าวประเสริฐแท้แพร่ไปเอาละพี่น้องที่รักมีอะไรที่อยากจะต้องการความช่วยเหลืออะไรก็เขียนไปโอเคส่วนพี่น้องที่มีสิ่งต่างๆมากมายและอยากจะเป็นพระพรเช่น มีที่บ้านทำอันนู้นที่บ้านสวนมีอันนี้อยากจะช่วย พี่น้องบอกมาผมจะเป็นสื่อกลางที่จะทำให้ ช่องทางที่เราจะสำแดงความรักนั้นออกมาเป็นพระพรทั่วๆไปเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อของฉันขึ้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 นพุทธชาโลมพระเจ้าพรครับ อาเมน